แยกออกก่อนครับซ้ายมาซ้ายคืนครับ ตั้งขยับขยับโอ้แม่จะบวกกันครับ ชีวิตคิดบวกเหมือนกันครับเตะขวามาโยนเข่าครับชาร์จมาครับศักดิ์เล็ก เกาะในตี
ครับ เตะขาครับต่อยลำตัวครับเตะขาคืนครับ บูสู้ถึงตัวอยู่แล้วครับตอนนี้ศักดิ์เล็กครับช้าไม่ได้แล้วครับ พยายามจะตีเข่าแม่แต่เพชรแสนแสบนี่แม้ว่าจะไม่ใช่มวยเข่าโดยอาชีพแต่ว่าแกพยายามแทงสวนแทงสู้ครับ
เพชรแสนแสบเน้นหมัดแล้วครับ เจอศอกปักเข้าไปครับเตะซ้าย เกี่ยวเกี่ยวบวกมาคืนบวกศอกคืนครับ ศักดิ์เล็กครับมี
เพชรแสนแสบปักศอกครับศอกซ้ายครับ ศอกซ้ายขึ้นมาครับจากศักดิ์เล็กครับ เนี่ยครับเอาสับศอกซ้ายครับแม่คือตั้งแขนไม่ดีไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสร้างจังหวะสับศอกได้ดีมากตอนซ้ายลำตัวแล้วก็ขวาบนต่อยขวาครับศักดิ์เล็กเจอศอกซ้ายคืนจากเพชรแสนแสบครับ จะแม่จะสับศอกจังหวะไม่ได้เอ้าคล้องได้คล้องได้ตีได้ไหมพอไม่ตีกรรมการนารินก็แยกออกมา
ขยับขยับ วงในถึงตัวแต่เจอตั้ง
สายลำตัวครับเจอเข่าซ้ายของเพชรแสนแสบครับ โอ้นี่
ต่อลำตัวครับฮุกขวาเตะซ้ายครับยัดไปครับเขี่ยล่างครับ รวบไป เอาครับยังได้ลุ้นอยู่ครับยกสุดท้ายครับ ขยับเขี่ยล่างพยายามไล่ต่อยครับฮุกครับต่อยไม่ได้จะเจอเตะครับ
สักจะมีลูกตกใจหรือเปล่านะครับ พลังเลยนะครับศักดิ์เล็กครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับไม่เข้าเป้า ต่อยซ้ายครับแม่เพชรแสนแสบเองก็ต้องทรงรับดีๆโต้ดีๆครับเสียหายซะครับ ไปต่อครับศักดิ์เล็ก ครับตอนนี้ต่อยขวาลำตัว ดัก
โอ้นี่ครับแม่เข้ามาครับ
พยายามจะเอาตัวให้รอดแหละครับมั่นใจว่า4ยกนี่ ดีกว่าครับเอาแลกหมัดกันครับ ไปต่อนะครับ แข้งซ้ายดูเหมือนเพชรแสนแสบเองก็ เหมือนมีอาการเจ็บขาอะไรหน่อยๆด้วยครับ ทำให้ศักดิ์เล็กก็พยายามเร่งอย่างมีความหวังครับเจ้าตัวเองก็พยายามกัดฟันตอบโต้ครับเอกครับเพราะว่ายืนไม่เต็มเท้าแล้วครับทางด้านของเพชรแสนแสบครับ เจ็บแต่ต้องเก็บอาการแหละครับนักมวยครับแยบซ้ายเอาไว้ ดูว่าจะเอาตัวรอดได้ไม่ได้นะครับในช่วง1 นาทีสุดท้ายครับ
คือถอยไปด้วย แล้วก็ออกอาวุธสกัดไปด้วยพร้อมเจรจาไปด้วยครับ
ครับผม
พยายามบอกให้ศักดิ์เล็กพอครับแต่ดูศักดิ์เล็กนี่คือมากันคนละภาคน่าจะคุยไม่รู้เรื่องครับ
ครับผม เรื่องอะไรจะพอครับเชียร์ทีมเดียวกันก็จริงนะครับ มีศอกกลับครับศักดิ์เล็ก มียักเงี้ยงปลาดุกไม่ถึงครับ แม่จากเข่าลอยสองชั้นครับโอ้มาใหญ่เลยครับขนมาเป็นคันรถ10 ล้อครับอาวุธ หมัดขวาแม่เป็นลักษณะทุบๆครับ เนี่ยครับเรี่ยวแรงมันก็หายไปด้วยครับเอาละครับ20วิครับ โอ้สลับขาเตะครับ เพชรแสนแสบก็ว่าพอแล้วเพื่อนโอ้โห นี่ตื่นเต้นไปด้วยนะเนี่ย <laughs> แย็บซ้ายเอาไว้ครับ
นี่ครับต้องส่งยิ้มให้ทีนึงครับ แม่แบบ เหมือนเพื่อนจะคุยไม่รู้เรื่องครับถีบไปก่อนครับ แล้วก็